สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ คลิปนี้มาอัปเดตโครงการก่อสร้างอุโมงค์ลอดแยกดงอูเพิงครับ ช่วงนี้ก็ พักเที่ยงอยู่ครับพักเที่ยงอยู่ช่วงนี้ มาเบิ่งมาเบิ่ง แคมป์เพิ่นเพิ่นย้ายไปทางใดเบิดน้อ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่เดือนธันวา สิบสี่เดือนธันวาครับ ปีหกสี่ครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งสิพามาอัปเดตความคืบหน้า นี่เป็นช่วงกลาง กลางแยกเนาะครับเนาะ อืด ทางนั้นมาจากเส้นทันครับเป็นทางลงมา เทปูนมาได้ไกลเติบแล้วครับ ทางลงมาครับจากเส้นทัน ช่วงนี้ก็เป็นทางลอดอุโมงค์ครับ ทางนี้ก็เป็นทางมาจาก แยกวนาล่มครับ ทางนี้ บ่อบ่อพักน้ำครับบ่อพักน้ำ ตรงนี้จะเป็นบ่อพักน้ำ เวลาฝนตกฝนหยังน้ำก็สิไหลลงมาร่วมกันอยู่นี่แหละครับ แล้วก็ใส่เครื่องสูบน้ำดูดออกครับ มองนี้จะเป็นท่อ ท่อดูดน้ำออกครับ ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นท่อออกสี่หูครับ ช่วงนี้พักเที่ยงเพิ่นพักเที่ยงแล้วช่วงนี้ ฟังทาง สองทางแล้วครับเพิ่นเทก็เทปูน เทคอนกรีตลงมาได้ได้หลายแล้วครับ ใกล้สิฮอดฝั่งนี่ล่ะ นี่ จากฝั่งนั้นมาฝั่งนี่ เพิ่นก็สิน่าจะจงช่วงกลางไว้เหลือช่วงกลางไว้เนาะครับไว้ ไว้เที่ยวในการทำงานครับ อืม มื้อนี้มีโอกาสผ่านมาได้มาอัปเดต ความคืบหน้าโครงการก่อสร้าง อุโมงค์ลอดแยกดงอู่ผึ้งครับ มาฝากพี่ฝากน้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ เพิ่นว่าอัปเดตให้เบิ่งแหน่บ่ได้เบิ่งดนแล้วเพิ่นว่า เอาก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่ง เป็น สภาพหน้างานคร่าวๆเนาะครับเนาะ กับพุ่นลากะหลังปีใหม่พุ่นล่ะครับจึงสิได้มาอัปเดตกันอีกเทื่อนึง อ่าเบิ่งอีกเทื่อนึงเบิ่งอีกรอบนึงครับ ทางผลมาจากเส้นทันครับ ตรงกลางจะเป็นทางลอดอุโมงค์ครับ มาจากเส้นรอบเมืองต้องลอดอุโมงค์ครับ ฝั่งนี้ ตรงไปนี่มาจากในเมืองนะครับ น่าจะเป็นขึ้นวงเวียนข้างบนครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็น หน้างานคร่าวๆแยกดงอู่ผึ้งครับ จะได้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับ คืบหน้าจังใดหรือว่า มีโอกาส มาอีกก็สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็เอา ผู้รับเหมาเข้ามาเฮ็ดงานหลายครับช่วงนี้ครับเพราะว่าเร่งงาน อีกเทื่อนึงครับฝั่งนี้เป็นฝั่งทางตะวันแดงครับมาจาก วนาล่มครับ อีกบ่นานเกินรอครับอีกบ่นานเกินรออดเอาอดเอาการไปมากก็สิ สะดวกสบายแล้วครับ รถคือสิบ่ติดดอกฟังทั้งนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ช่วงนี้เวลา ช่วงเวลาเร่งด่วนเนาะครับเนาะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับเพราะว่ารถรถหลายแห้งครับรถหลายแห้ง ช่วงเช้าก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งไปหาแปดโมงครึ่งนี่แหละครับประมาณนี้ละ ยามมื้อแลงก็แต่สามโมงครึ่งนี่แหละครับไปฮอดหา หาห้าโมงครึ่งหกโมงนี่แหละครับ รถติดรถแห้งรถติดแห้งหลายครับ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ ก็คือสิลาไปก่อนละครับ มีโอกาสมาถ่าย หน้างาน แยกดงอู่ผึ้งเนาะครับเนาะ เป็น ถ่ายคร่าวๆให้เบิ่งครับว่าไปฮอดไสแล้ว คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว หาทำงานต่อกันบาดนี่
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการการพัฒนาในต่างจังหวัดนั่นก็คือการตัดถนนเลียบแม่น้ำมูลซึ่งเป็นถนนตัดใหม่สี่เลนตลอดสายระยะทางยาว ยี่สิบ กิโลเมตรทะลุผ่านกลางเมืองข้ามฟากตะวันออกถึงตะวันตก อวดวิวสุดสวยริมแม่น้ำมูลเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของโครงการถนนสี่เลนเลี่ยงเมืองสายใหม่ที่ชื่อว่าโครงการถนนเลียบแม่น้ำมูลตัดใหม่ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรหนึ่งในอภิมหาโปรเจกต์ยักษ์ของเมืองดอกบัวเพื่อส่งเสริมพัฒนาระบบโครงข่ายสัญจรของเขตเมืองในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยโครงการนี้นะครับถือเป็นโครงการที่สำคัญที่จะช่วยยกระดับการจราจรภายในตัวเมืองอุบลราชธานีช่วยระบายปริมาณรถยนต์สัญจรจากถนนหลักไปตามแนวเขื่อนคอนกรีตเลียบแม่น้ำมูลเชื่อมต่อถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกโดยรายละเอียดโครงการมีดังนี้โดยจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ถนนวงแหวนรอบเมืองทางหลวงหมายเลขสองสามหนึ่งฝั่งตะวันตกถึงสี่แยกอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองทางหลวงชนบทสาย สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ตำบลปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบล เป็นถนนขนาดสี่ช่องจราจร กว้าง สิบสี่ เมตรเรียบแนวเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมทางเท้าสองข้างกว้างด้านละสองเมตรตลอดแนวถนนส่วนแนวตลิ่งเลียบเขื่อนกว้างสี่เมตรระยะทางรวมยี่สิบกิโลเมตรโดยความคืบหน้าในปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างถนนตลอดแนวเลียบแม่น้ำมูลรวมถึงสะพานข้ามแม่น้ำมูลน้อยหนึ่งแห่งและก่อสร้างแนวเขื่อนและถนนต่อเนื่องจากบริเวณหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีผ่านบริเวณท่าน้ำวัดสุปันนารามวรวิหารเพื่อเชื่อมต่อกับแนวถนนสามแยกถนนพนมต่อไปนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของถนนตัดใหม่ในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีความคืบหน้าไปมากโดยจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนี้มีโครงการใหญ่ๆหลายโครงการนะครับทั้งที่เสร็จแล้วและกำลังก่อสร้างทั้งในส่วนของอุโมงค์ทางลอดวงเวียนการขยายถนนสี่ช่องจราจรในหลายพื้นที่นับว่าเป็นยุคที่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากที่สุดเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณภาพข่าวจากเพจอุบลไกด์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าข่าวการพัฒนาอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ